มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นี่ พี่สาวลาวได้ปลามาค่ะ ปลาอยู่นานะคะ นี่แหละ ยายลาวก็เลยเอาฝากมาเฮ็ดให้นะ ปลาข่อใหญ่ๆ อีหลี มีไข่พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บแฮง อีแม่เพิ่นก็เลยต้มส้มให้ค่ะ ต้มส้มมื้อนี้ใส่บักกอกค่ะ สามสี่หน่วย โอ้ เอาไข่ก่อนเนาะค่ะเนาะ จิ้มแจ่วบ้านๆ เฮา อร่อยมากค่ะ ปลานาแม่พี่น้อง อยู่หนอง ผู้ใดมักกินไส้ปลาข่อคือหล่า ไส้ปลาข่อแซ่บแซ่บเด้อค่ะ หล่ามักแฮง ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ แม่ๆ พี่ๆ ผักอีตู่ อยู่บ้านล่ะหาใบบักขามอ่อนยากค่ะ ก็เลยต้องใส่บักกอกแทน บักกอกก็แซ่บ เนื้อมันหวาน มันก็มีก้างอยู่เด้อค่ะเด้อ ก้างปลา <coughs> สำลัก แซ่บหลาย ไข่มันไหมค่ะ แบบนี้เลย แจ่วพริกป่นง่ายๆ เลยค่ะ หั่นหอมใส่ บีบบักนาวใส่ น้ำปลาแล้วก็น้ำต้มปลาเนี่ยค่ะ ใส่ มันก็สิแซ่บนัว บางครั้งบางคลิปหล่าอาจจะกินมุ่มม่ามนะคะ เดี๋ยวความว่าเราอร่อยไหมค่ะ เราก็ลืมโต แต่ว่าเวลาที่เราไปข้างนอกไปกินข้างนอกอ่ะ เราก็สิเข้าใจว่าสถานที่นั้นไม่ใช่พื้นที่ของเรานะคะ เราก็จะกินแบบมีมารยาท แต่ว่าถ้าโดยพื้นฐานหลักก็สิกินประมาณนี้แหละค่ะ แซ่บ กินปลาได้ก็มีก้างเนาะ หอมตะไคร้ใบบักกูด ส้มบักกอก แซ่บแฮง นี่ น้ำแจ่ว ของแซ่บ แล้วมักที่สุดก็คือ ไส้ปลาข่อ แล้วก็ไข่ปลา ไส้ปลาข่อก็ต้องเรียกเอาดีออก ต้องมีดีด้วยนะคะ มันถึงจะอร่อยเวลากินไส้ปลาข่อมันสิขมอำลำ นัวๆ ตัวใหญ่แฮง บ้านเฮาก็กินง่ายๆ จั่งซี้แหละค่ะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งแจ่ว เหลือส่ำนี้แหละค่ะ เฮ็ดแจ่วแบบบ้านๆ เฮาต้มปลาแบบบ้านๆ ชูวัตถุดิบเนื้อปลา แล้วก็ตะคงตะไคร้ ใบบักกูด หมู่นี้ออกมันก็แซ่บแฮงแล้ว เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ไว้แต่แกง ไว้แต่ต้ม กินกับครอบครัวแซ่บแซ่บ ซดบาดใดกะฟินเล่นะคะพี่น้องค่ะ เอาพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า